ลบกูถึงสองเที่ยเลย
นี่คือโบสถ์สร้างในสมัยอยุธยาเป็นวัดนางพิมพ์ พิมพิลาไลยอ่ะเมียขุนแผน ที่จังหวัดกาญจนบุรี มีคนเฝ้า <laughs> ตอนนี้กำลังมาที่วัดป่าเลไล ที่นี่คือ เขาชนไก่ ตอนนี้กำลังมาดูที่จุด อุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ